นี่แบบเราอยู่กันแบบครอบครัวอะไรเงี้ยแบบพอเรามาได้เรียนอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ที่มันไม่ใช่โรงเรียนอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะ สวัสดีครับผมจากกายศิรินิสกุลชัยครับ ชื่อชื่อเล่นชื่อกายอยู่จบจากโรงเรียนเทพศิรินทร์มาครับผม ขอคำถามนะครับ
ตอนนี้เราสอบได้ที่ไหนก่อนชอบลืมถาม
ครับก็ตอนนี้ผมสอบได้ที่สถาปัตย์หลักลาดกระบังครับผม
ไม่กูไม่มีอะ
กายมันเริ่มเรียนเมื่อไหร่วะ
ผมเริ่มเรียนตอนปิดเทอมขึ้นม .ห้า ครับแบบว่า เหตุผลที่แบบมาเรียนตอนแบบตอนนั้นจะมาเรียนแบบสถาปัตย์เนี้ยก็คือตอนนั้นเรายังไม่ได้เข้าสถาปัตย์อะไร
เดี๋ยวนะ มึงจะเข้านิเทศมึงอย่าเอ้ย
ใช่ใช่ก็กำลังจะเล่า <laughs> แบบว่าตอนนั้นไม่ได้อยากเข้าสถาปัตย์แต่แบบเรายังหาตัวเองไม่เจอแค่แบบชอบวาดรูปแล้วแบบอยู่สายวิทย์เงี้ยก็แบบ รู้สึกว่าตัวเองต้องเรียนแบบ skill เพิ่มวาดรูปเพิ่มอะไรเงี้ยก็มาเจอ ทู บี จากคลิปใน YouTube ครับผม อ่าที่พี่ตึกไปตื่นมาติวอะไรเงี้ยเออก็แบบตามมาเรียนถึงนี่แล้วก็
อืม
<coughs> ตอนนั้นเราก็แบบพี่เขาก็ถามเกรดเราว่าแบบ เรามึงเกรดเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็แบบบอกว่าสามจุดหกครับอะไรเงี้ยอยู่สายวิทย์พี่ตึกก็เลยบอกว่า มึงว่ากูว่าแบบไปเรียนนิเทศดีกว่าเอ้ยไปเรียนสถาปัตย์ดีกว่าเพราะแบบมันเป็นอาชีพที่แบบใช้วิชาวิทย์ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่เสียโอกาสที่เรียนสายวิทย์มาอะไรเงี้ย
มึงพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะโกรธนะพวกนิเทศนะ มึงต้องบอกว่า มึงต้องบอกว่า
ตัด
คือจำพี่จำได้นะว่าพี่แนะนำไม่ต้องตัดล็อกพี่แนะนำว่าลายเส้นมึงมันไม่นิเทศอ่ะ
อ๋อเออ
ใช่ป่ะตอนนั้นที่จำได้ว่าแนะนำมึงอย่างนี้ว่าลายเส้นมึงมันไม่นิเทศอ่ะมึงวาดมึงจะต้องมีกฎเกณฑ์ในการวาดหรืออะไรพวกเนี้ยมึงลายเส้นไปทางสถาปัตย์มากกว่า ใช่ไหมตอนนั้นแนะนำอย่างนี้อ่ะ
ใช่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 พี่ก็บอกว่าไปเรียนลองโยกไปสถาปัตย์ดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ
เส้นถาปัดอะไรวะ
ค้นหาอยู่เจ็ดวัน
ครับ เรียนนิเทศเจ็ดวันครับ
ค้นหาอยู่เจ็ดวัน ก็เลยพบว่ากูเปลี่ยนดีกว่า
ใช่เรียนสถาปัตย์ดีกว่า
ทำไมดีกว่า เคยเรียนที่ไหนมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับแบบว่าที่นี่ที่แรกอะไรเงี้ย
ขี้จูหรือเปล่า
เฮ้ยอย่ามา
มึงเคยโดนใครทำร้ายมามึงก็เล่าให้ฟังมึงเคยโดนไหม
ไม่เคยพี่แบบเริ่มแบบพี่ตึกเลยแบบลากเส้นกันเริ่มแบบพี่ตึก
อ๋อ เติ้ลถ้าตอนเติ้ลเนี่ยเติ้ลเคยโดนมึงก็ต้องพูดนะแต่ไม่ต้องเอ่ยสถาบันก็ได้
โดนรวบเลยนะ
เออ บรรยากาศที่นี่
บรรยากาศที่นี่ก็แบบ ไม่เหมือนที่เราคิดไว้แบบว่าตอนแรกเราคิดว่าแบบทุกคนจะแบบว่าไม่ค่อยคุยกันแบบถามรุ่นพี่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเรียนจริงๆก็รู้สึกแบบเออที่นี่แบบว่าเรียนสนุกแบบว่าเพื่อนๆทุกคนแบบดูสนุกไปกับการวาดรูปพี่ๆเขาที่ติวเขาแบบสนุกแบบให้คำปรึกษาได้ตลอดอะไรเงี้ย ก็แบบรู้สึกชอบที่แล้วก็ดีใจที่แบบได้มาเรียนที่ ทู บี ครับ
อืม
แบบว่าที่ติวที่อื่นอาจจะแบบว่า อาจจะแบบไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบอาจจะซีเรียสในบางเรื่องอ่ะแบบว่าบางครั้งแบบพี่ตึกแบบว่าเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแบบ <coughs> ขอค้างที่นี่ได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ตึกก็ให้แบบโอเคได้แบบว่าถ้าน้องแบบทำตัวดีอะไรเงี้ยพี่ตึกก็ให้โอกาสน้องนอนที่นี่อะไรอย่างงี้
ให้เอากะหรี่ปั๊บถูกที่สุดใน
น้องทำ
ใช่
จังหวัดมา
ตัวดี
ใช่
ให้ซื้อกะ
อบเลย อย่าพึ่งใจ
ซื้อกะหรี่ปั๊บถูกในจังสุดในจังหวัดมาฝากพี่ด้วยนะ ที่อยากกินจริงๆอะไรอย่างนี้
ขออินเสิร์ตหน้าคนสดนะ
ยังไม่ได้แซงใคร
หน้าพี่หาย
เดี๋ยวตอนพี่ไฮเดี๋ยวค่อยซักกัน รอพี่ไฮประกาศผลก่อน
พี่ให้เรียบร้อยครับนอนที่เดียวกัน
เอาละเออลืม
เนี่ยมากี่โมงก็ได้อะ
ใช่เออแล้วก็ที่เนี่ยแบบมันไม่จำกัดเวลาเว้ยแบบว่าสมมุติเรา อยากมาแบบ สิบเอ็ดโมงใช่ไหมบางที่อาจจะกำหนดว่าแบบสิบเอ็ดโมงต้องเรียนถึงแค่สามโมงอะไรเงี้ยแต่แบบที่นี่พี่ตึกเขาว่าแบบเปิดโอกาสให้น้องๆเพราะเขารู้ว่าแบบเด็กทุกคนมันไม่ได้แบบ ตั้งใจทำงานแบบว่าขนาดนั้นอ่ะคือแบบบางครั้งเราก็แบบอยากพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยพี่ตึกก็จะให้โอกาสเราแบบพักได้แต่ว่าก็ต้องกลับมาทำงานด้วยแต่ว่าแบบ เราสามารถอยู่ได้ตั้งแต่เวลาเปิดของที่นี่ถึงปิดเลยอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
เพื่อน้องๆทุกคนจะได้แบบ
เราไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วย
ใช่เราคิดแค่
ไม่เหมือนบางที่
ใช่เราคิดให้เดิมเท่าเดิมเท่าที่พี่ตึกเขียนไม่มีการเพิ่มอะไรทั้งนั้น
นี่
นอนก็ฟรี
นอนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี
พี่เล่าให้ฟังแม่งมีอยู่เคสหนึ่ง
ค่าน้ำค่าไฟฟรี
อย่างเดียวก็คือรดน้ำต้นไม้ด้วย
ไม้ด้วย
ใช่
มีเคสหนึ่งเล่าให้ฟัง นั่งเรียนเรียนอยู่มาตอนบ่ายโมง พี่ขอตัวแป๊บหนึ่งออกไปตอนห้าโมงเย็น กลับมาอีกทีทุ่มหนึ่งมึงนวดไปไหนมาแดกหมูกระทะ ถามตัวเองว่า
ใครวะ
คุณคุณ
เราชิวไปปะวะ
พวกมึงปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ชลบุรีไปกินหมูกระทะแล้วกลับมา
อ๋อ
พี่ไปกิน
ไม่ใช่
คนได้เด็กไป
เด็กเด็ก
เด็ก
กิน
เดินไปมันแผลบเลยจับได้ตรงงาติดปากหน่อยนึงนะ มึงกินอาป๋ามาใช่ไหมเนี่ยอาป๋าหมูกระทะใช่ไหมเนี่ย
หมูปากกา
คือมันมันเป็นลักษณะนี้แหละอ่ะมีอะไรพูดอีก
ก็อย่างที่บอกครับว่าที่นี่แบบเราอยู่กันแบบครอบครัวอะไรเงี้ยแบบพอเรามาได้เรียนอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ที่มันไม่ใช่โรงเรียนอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะแล้วก็แบบว่ารู้สึกสนิทกันเร็วมากแล้วแบบรุ่นพี่ก็ใจดีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกปลื้มมากๆที่ที่นี่ได้เปิดสอนเนี่ยครับ
ทิ้งท้าย มีอะไรกล่าวถึงที่นี่
ครับผม ก็สำหรับกล่าวถึง ทู บี นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าที่นี่เราไม่ใช่ครูกับนักเรียนครับเราคือครอบครัวครับผม
เฉียบ
ซึ้ง
นี่แบบเราอยู่กันแบบครอบครัวอะไรเงี้ยแบบพอเรามาได้เรียนอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ที่มันไม่ใช่โรงเรียนอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะ